บรรยากาศการเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคม ผู้ประกันตนและนายจ้าง ชาวจังหวัดลพบุรีนะครับก็ทยอยออกมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องครับ นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีลงพื้นที่มาตรวจเยี่ยมและร่วมสังเกตการณ์บรรยากาศการเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคมของจังหวัดลพบุรีนะครับที่โดมอเนกประสงค์สนามกีฬาพระราเมศวรอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีซึ่งมีผู้มาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องสำหรับการเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคมในครั้งนี้มีผู้สมัครผู้แทนฝ่ายประกันตนจำนวน 247 รายและผู้สมัครผู้แทนฝ่ายนายจ้างจำนวน 69 รายจากทั่วประเทศในส่วนจังหวัดลพบุรีมีศูนย์เลือกตั้ง 2 ศูนย์หน่วยเลือกตั้งจำนวน 12 หน่วยนะครับจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในกลุ่มนายจ้างจำนวน 367 รายกลุ่มผู้ประกันตนจำนวน 15,549 รายรวมทั้งสิ้น 19,916 รายนะครับทั้งนี้บทบาทสำคัญของบอร์ดประกันสังคมก็จะมีอำนาจหน้าที่ในการดูแลสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนทั้งการจัดการบริหารเงินกองทุนประกันสังคมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของนายจ้างและผู้ประกันตนในทุกมาตราจนไปถึงการมีอำนาจในการเสนอและพิจารณานโยบายเกี่ยวกับประกันสังคมการวางแผนการรับเงินจ่ายเงินการรักษาเงินและรักษาผลประโยชน์ของกองทุนพิจารณางบดุลรายรับรายจ่ายของกองทุนตลอดจนการให้คำปรึกษาและคำแนะนำแก่คณะกรรมการและหน้าที่อื่นๆที่ต้องรับผิดชอบซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับที่จะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคมหรือที่รู้จักกันในชื่อบอร์ดประกันสังคม โดยจะเป็นการคัดเลือกผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนฝ่ายละ 7 คนเพื่อเข้าไปทำหน้าที่เสนอความเห็นและนโยบายในการดูแลบริหารจัดการกองทุนประกันสังคมที่มีวงเงินกว่า 2.3 ล้านล้านบาทให้กับผู้ประกันตนและนายจ้างที่มีอยู่ทั่วประเทศกว่า 24 ล้านคนครับ